สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง มาครับก่อนจะไปเบิ่งป่ามาเบิ่งน้ำทะเลกันก่อนอีกก่อน ก่อนสิกลับ เฮ็ดหยังก่อนเถอะ เอา เฮ็ดหยังก่อน
<laughs> หาอ่านเลย
เอา
บ้านนี้ก็บ้านนะ
เฟย่าไปสอนป้าอันไหนเฟย
โอ้ยหมดพลังอันนี้
โอ้ยเขียนขึ้นไปว่าแม่ เอาแล้วแล้วป่ะ ไม่เอกไม่เอกไม่เอก
หามาถ่ายรูปแล้วเร็ว อ้าวเหยียบหัวอิสานคอยแล้วบัดนี้ <laughs> เห็นหมดปะเถอะ
เห็นอยู่เถอะ
ฝากอิสานบ้านสาวเฉิมเนาะค่ะไปไหนนี่แหละครั้งหนึ่งก็เคยมาเที่ยวเนาะค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมอยุทะเลพี่น้องแล้วก็ฝากไว้กับพี่น้องพร้อมนะค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมถ่ายรูปกันค่ะ
เบิ่งครับ ยานมาบอกว่าทะเลท่านเฮ็ดหยังก่อนนะหาก่อน
ก็จะเอาวะ
เฮ็ดหยัง
น้ำทะเล
<laughs>
อันน้ำทะเลมาฝาก
น้ำทะเล
ถือไปด้วย โอ้ยมันวินอยู่นะ
เปียกอีกเปียกอีกคุณนะครับพายน้ำทะเลท่านเอาเมื่อฝาก สวยนะเธอเนาะ
โอกาสหน้าพอกันไหมเด้อจ้าทะเล <laughs> งามหลายค่ะมากทะเลเอ้ย ปุ๊บสั่นมืออยู่ในมือก็ยังเค็มอยู่พี่น้อง
ไปครับนางขาผมไปเที่ยวครับมันยังมาเปิดครับ <laughs> ไปครับ
มาค่ะสถานที่ที่สองของมื้อนี้นะคะจะพาพี่น้องมาเที่ยว แสดง
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
พิพิธภัณฑ์แสดง พันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ6เนาะค่ะนี่แหละค่ะจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งนะคะแล้วกันเล็กน้อยมันจะมักเป็นอุโมงค์ป่าบ่เพิ่นบ้านน่ะเป็นบ่
บ่เป็นแสดงปลาแสดงปลา
แสดงบ่เมนบ่เมนหมอกแสดงปลาโลมาด้วยเนี่ย
บ่
เป็นอุโมงค์
เป็นอุโมงค์น่ะโอ้เกิดมายังบ่เคยเข้าอย่าง
คืออยู่หมอคอน่ะ ไปครับ
รู้แต่ว่าอยู่หมอขอแต่ว่าเจ้าของบ่รู้
ไปครับ
ใส่เม็ดนะพี่น้องโอ้ยฮ้อนหลาย
อันนี้โอเคเข้าไปมุง
อากาศแบบเห็ดปวกเลยพี่น้อง
เอาเห็ดขมป่ะ
อืม
ไปครับไป
ไปค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งน้ำกันเด้อค่ะไปเบิ้งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะค่ะ พ่อกับแม่ก็ไปน้ำ <laughs> แม่หู้กับพ่อซีไปว่าเอาไปเยอะเอาหลานเมื่อนี้หลงรถหมดตอนนี้เนาะเพิ่นก็อยากเห็นคือกัน
นี่ป่าอย่างเดียวนะ
อันนี้เพิ่นมีสื่ออ่าน
เขาฉลาม
ปลาเห่าฉลามอุ้ย งูเห่าบ่ปลางูเห่า
ปลาอะไรนะ
อุ้ยคืออีหลีนี่แหละเธอ
มาดู
เฮาหรือเฮา ปลาเฮาคืองูเห่าดูดจึ๊บดูดแล้วนะติดตับ มันอยู่ดี ที่เหลือ อันนี้ปลาเนี่ย
อันนี้ปลาอะไรปลาสร้อยนกเขาปากหมู ปลาสร้อยนกเขาปากหมู มันว่าอ้วนหรือว่ามันจอยวะ
มีปลาอะไร
โอ้ปลา
ปลาข้าวเมา น้ำลึก โอ้ยหอยเทพปะเนี่ยเถอะหอยปลอมดิเนาะ โอ้ยงามนี่พี่น้อง
ปลายังเนี่ย
ปลาเก๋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 าปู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 เอาพ่อเมนหวะปลากระพงขาว
กระพงปลาพง ปลากระพงกระพง
ปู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  เอามาโซเนี่ยลูกมาโซเนี่ย
อันนี้ปลาเนี่ย
อันนี้เก๋าเก๋า
เก๋า
เก๋า
น้ำตาล
อู้ของแท้ที่ว่ามันตึกเบ็ดได้อยู่เนี่ย นี่
นี่เออปลาอย่างพี่เนี่ยงามงาม
อันนี้แบบอำพรางเข้ากับหินได้เลย อันนี้นะเข้ากับหินได้
มันพรางตัว หู
เธอดูฉันเหรอ
ตัวดี ตัวปลอมมันตัวแท้แท้มันก็นิ่ง
ตัวปลอมบ่
ตัวปลอมตัวปลอม
เอา
ล็อบเตอร์ล็อบเตอร์
อุ้ยล็อบเตอร์
ปลาหางกิ่งนี่ปลาหางกิ่ง
มังกรสีน้ำตาลกุ้งมังกรสีน้ำตาลเธอ
ดิ ดิดิดิ
ไปดิว่าเป็นปลาทูที่เขากินน่ะ
นั่น
เพิ่นซื้อว่าปลาหางกิ่ว
โอ้ตัวใหญ่เดียวนะ
ปลาหางกิ่ว เนี่ยเสริมซื้อ4 โลเลยเนี่ย
มังกรแดงอู้ตัวใหญ่
มังกรแดงอุ้ย
มันมีอะไรขึ้นเด้ง
โอ้ยไม่เคยเห็นเด็ก มันเป็น
ขึ้นเลยโอ้น่ะงามครับตัวใหญ่ดี หลายครับคนหาเบิ่ง
เปิดมาปุ๊บกับคนหลายเลยพี่น้อง
เท่หนัง
ร้อยน้ำเอา <laughs> บอกให้ได้รูปสัน จีโน่ย่าน
นี่ปลานี่ดิโอ้ปลาเนี่ย
ปลาสลิดหินแขก
พูดนะครับ
อู้งามนี่ คือเป็นกุ้มดีเห็นไหมเฮา
ปลาขาวกุ้มป่ะ
ปลาขาวกุ้มบ้านเฮาป่ะเนี่ยอุ้
โอ้ตาสีฟ้า
ตามรกตเลยอ่ะ
ตางามๆน่ะ
ตางามนี่
ตาเป็นบางนั่นผลเป็นแสง
กินได้เพราะสะดอกปลาเสร็จเนาะ
ได้อยู่แล้วแต่มันบ่อยกินแล้วมันเป็นสัตว์สงวนป่ะ
อุ้ยปลาสลาม
เส ยังเถอะ
เจอเพื่อนในหูดำแล้วค่ะ
อันไหน
สลามหูดำ
ไปดูหอยเม่นหอยเม่น
เดี๋ยว
โอ้
ให้ลุงบอมดูเพื่อนก่อนปลาฉลามหูดำเอาเถอะของเธอตอนเนี้ย หูดำหูดำหูดำ โอ้ยเนื้อเพิ่นเป็นแบบเนียนนี่หนังเพิ่นน่ะ
เนียนกิบเลยเนาะ
หูดำหูดำเหมือนเครื่องบินเลย โอ้ยนี่อีกตัวนึงร้อยเนี่ยลูกปลาฉลามขี่เสาสั่นโอ้ขลานมาบอกกับว่าเห็น
เออขี่เท้านอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว ที่จริงมันตัวน้อยกว่านี้ดิน่าจะเป็นแว่นขยายแน่อยู่สีวินวิน
ประเทศดีน่ะ
ปลากระลังหินปลากระลังหิน
ปลากระพงขาว
ปลากระลังหินมิโตหนึ่งอยู่ที่ไหนเบิ้งดูสังเกตดูเถอะ แรกในชีวิตที่เคยเห็น
เอียง
หอยเม่น พวกนี้มันเป็นเม็ดกับพุ้นหรือว่าสาลาย เพิ่นปลูกได้อีหลีแหม่บ่แม่นของปลอมนี่น่ะ
สาหร่ายละ
ของแท้เนาะ
เออ
เลิศเลิศเลิศ
เจ้าพอจะย่านบ่
โอ้ย
เออยังไง
ครั้งแรกในชีวิตสาธุผมจะเคยเห็นปลาไหลไฟฟ้ามาเป็นตาตาหักกับบวกกับความเป็นตนากลัว
ชื่อมันอยู่ตรงนี้
รอลูก ปลาไหลมอเลยักษ์
โอ้ตรงนี้
มัน
โอ
มีตัวนึงเนี่ยอ้ยู่ลุมมูน่ะเด็ก
บ่เมนตัวหนึ่งที่น่ะหางเพิ่นน่ะ
หางมันน่ะ
หาง
เขาบอก เออ
เออ โอ
โอ้ตัวใหญ่หลี
้ แสดงว่าเพิ่นเลี้ยงได้เอาคือได้รถแล้วมัน
โอ้รุ่นเบื้องเป็นจะขัดนิ้วคนดีเนาะ
เฮ้ยปลาสกางเม็ดทอง
โอ้ปลาจระเม็ด
แต่ละเม็ดทองคือปลาสกางบ้านเฮายี่น้ำโขงนี่เนาะ
ปลาตะกลางนะปลาขาวลิ้นไฟ
เออ เมน
เราเติมอีกนะ สองตัวเลยรอบนี้ เป็นต้นหนวด
เอาปลานิน ปลานินกับหมี ปลาหมูสีแก้มแดงโอ้
โอ้กุ้งมังกร
เห็นต้นหนวด
เย่นี่
โอ
ว่าจะกินเนาะ
้
ปลายังอ่อน
ข่ายไหลตะไคร้ปลาไหลอันปลาไหลมอเลไหลตะไคร้
ไป โอ้ โอ้ปลาไหลไง
อุ้ย เธอมาหาฉันหน่อย เธอมาหาฉันหน่อย
เห็นว่าจะปลายังเอา
อุ้ย
มันรีนี่ดี
เฮ้ยประเทศหูมันบ่อมดิน่ะ
ใช่
เด็กมีหูบ่อม อุ้ยมันคือมีชีวิตจริงเหรอเนี่ย มันคือชีวิตจริงนะคะเนี่ยฉันเคยโอ้ยคุ้มมากเลยคุ้ม
จะว่างั้นนั่น
โอ้ปลาในฝันที่เพิ่นไปบายน้ำแล้วเพิ่นเห็นหลายๆอ่ะ
ปลาใส่ไง
ปลาในฝันค่ะ
ปลาไหลยักษ์ที่ตรงนี้
ปลาบัวหางพัดอันนี้ปลาบัวหางพัดหนาครึ่งหัวป่ะ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
แม่จะไปเบิ้งตู้สุดท้ายเห็นบ่คือปลาน่ะ เป็นยังไงแม่
อุโมงค์ครับ
พี่น้องมีอุโมงค์ค่ะ
เออเดี๋ยวพวกไปพุ่น
เบิ้งอันนี้ด้วยเราเปิดว่าหลานน่ะไหมน่ะ
เดี๋ยว คนตื่นเต้นครับ
โอ้พี่น้องมาเบิ้งพิพิธภัณฑ์นั่น ว้าวน้ำจริงๆเหรอเนี่ย เอาปลาจริงปลาจริง ปลาจริงเหรอเนี่ยลูก โอ
โอ้
้
ทำ
ต้องไปเบิ่งฟังนั่น
ปลาสาวเสริมอ้วนและตัวนี้อ้วนกว่าอีก
นี่ สลามมาแล้ว
อันนี้ปลาเขาไปเบิ้งแน่เลยเนี่ย
ปลา
โอ้ยมันคือปลาเก๋าบ่เนี่ย นี่กระดอกกระเดือก
ตัวใหญ่อีหลีครับตัวนี้ นี่มันปลาสลามเนี่ยปลาสลาม ไปปล้นมาเนี่ยแม่
กินได้อยู่หวะ
ตัวใหญ่อีหลี
กินได้อยู่
แล้วมันซ้อนกันแม่เป็นยังไงแม่เคยเห็นบ้าง
<laughs> ว่าเคยเห็นจ้า ปลาตัวใหญ่ปลาเก๋าที่กินได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยปลาทู
เพื่อนปลาทูนะ ปลาทู
ปากกัด
ปลาติโม
ไป ดึงเอาสิดึง
โอ้หลับเตยไง
สวยงามเลยว่ะ
ตัวเดียวเลย
เราจะฉลองกันเท่าไหร่เนี่ย1 ล้านซับฉลองล็อบสเตอร์
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ
เหมือนเขาได้อยู่ในทะเลเลยเนี่ย
นี่มา
ปลาสลามใหญ่ๆเพิ่นเอาออกเพิ่นอย่ามันต่ำตึกตึกตึกไปดินะ
โอ้นี่ดิตัวใหญ่นะเธอนี่ดิ ทางนี้ยังตัวใหญ่ เลาะไปครับ
โอ้มึงดูปะเนี่ย โอ้ มันหนักเท่าไหร่วะ
บ่มี
พอดีซ้ำอ้วนพอดี
เห็นมูแล้วป่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่หลาย ซ้อนไปเลย
แต่ยังหักตัวนี้อยู่เถอะ
ตัวใหญ่มันยังอยู่ดี
มันเป็นหนังดึบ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 มึงดูทางไหนอ่ะนะ มันเป็นหนังดึบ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 พี่น้องมาเบิ้งเด้อถ้าเสริมสิท้ายสู้เบิ้งถ้าเสริมกันมั่นใจว่าพี่น้องผู้ลังคนก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะค่ะแต่ว่าบางคนมันไปเที่ยวอันพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดูมันอาจจะเห็นอยู่ดอกค่ะเพิ่นบ่กินกันนี่เนาะ
บ่มันคือดินดีใช่ไหม
กินหยังล่ะนะเธอถ้ากินนี่อย่างเธอ
มันมีอาหารของ
หรือว่าเพิ่นเป็นผัวกับเมียกัน หรืออาจจะเป็นผัวกับเมียกันนี่เนาะเธอเนาะ
มันซ้อนอะไร
เพราะว่ารูปทรงบ่คือกันเด้
ตัวผู้ตัวเมียป่ะ
เห็นมาตัวหนึงเจ๊ยาวๆจ้อยๆตัวเมียน่ะอยู่ในคอหันแบบอ้วนๆตุ้ยๆเลย อย่างเนียนอยู่นะดีบ่ดีมันจากกำเนิดลูกซ้ำเนี่ยอีหลี โอ้หลากหลายมากมายพี่น้องเด็กน้อยเด็กยังพามาเที่ยวได้เด้อค่ะเพราะว่าแค่นี้มันก็ดีใจแล้วเนาะตูงเสียวก็ยังไม่ได้เบิ้งมึงดูเนี่ยปลายังเถอะ ปากการังเหลืองจุดฟ้าเนาะค่ะ ล็อบสเตอร์ตัวนี้บ่ยอมออกมาเลยเฮ้ยตานี่คือปลานินสุดนะ มันปลานินบ้านเขาเลย ปลาหมูสีแก้มแดงพี่น้องคือปลานินบ้านเขาเลย
แก้มมันคือ
โอ้เด็ดล็อบสเตอร์นะ
สอง
ตัว
บ้า
เนี่ยคืนมาเป็นไรไงอยู่วะเนี่ย เป็นไรไงอยู่วะเนี่ยเป็นไรไฟฟ้าปะเนี่ยเรื่อง
สอนนี่ โอ้ยให้มันอากาศเย็นๆ
นี่เด้นี่เด้แล้วมันเข่าแล้วเหรอ โอ้มันรีแล้วบัดนี้
บ่ฉันฮักตัวนั่นแหม่
มันรีแล้ว
ฉันฮักตัวนั้นมันดึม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 ดี มันหนาฮักดีออกมาแล้ว
ไม่ใช่
ปลาฉลามขี่เสา
เนี่ยขี่เท้าออกมาแล้วนี่นอนแหละ
โอ้แน่ไปยุ่งมันก็อีกแล้วเร็วๆนะ
เด้นอน
ฮัลโหล ฮัลโหล
โดดตุ่มออกมา
แต่ว่า เนื้อสลามเป็นอย่างคืองามแท้
เรียบดีเนาะ
หนังนะว่าเป็นผิวเนาะเอิญว่าผิวดีก็เขาเอิญว่าเนื้อเพิ่นสั่นผิวพี่น้องหนังดูงามงามทำไมเธอสวยจังเลยอ่ะ
โอ้มัน
เธอเหมือนผิวหนาเห็ดอัน
สองตัวมันตัวนี้
เนี่ยเบิ่งผิวเพิ่นเหมือนหนาเห็ดทานเลือดเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่
เนาะสีอ่ะมึงรู้เนาะ
ก็ยังปะออดทั้งทาง
ประวัติ ห้องสะบัดซื้อเลย
หรือว่าเนี่ยเธอต้องถ่ายรูปไปที่ไหนป่าเถอะฉลามหูดำไม่ได้คาดคิดแต่ว่าไหนหูดำจะเป็นมีผู้เดียวปลาฉลามกับมีหูดำคือกันค่ะ หูฉลามเนาะหูดำค่ะ พ่อไหนหูดำแล้วว่าถ่ายรูปไปเป็นจารึกเนี่ย
ยังไม่เคย เห็นที่
เหมือนปลาจาระเม็ดเลย
อันนี้ปลางาม
นี่แหละแถวนี้ยังไม่ได้เบิ่งอยู่ แถวตรงนี่
อันนี้ก็เหมือนปลานิ้นบ้านเขาอยู่เนาะเหมือนปลากามากกว่าเนาะหรือว่าปลาหมอปะ ปลากระพงข้างบะข้างปาน ข้างปานก็ถึงละ อู้
อหย่าง
ปลาเนี่ยก็งามที่เดี๋ยว
ปลากำลังใส่
ปลาค้างคาว อุ้ย เธอ อุ้ยเกล็ดเนียนมาก
อย่าไปตีมันมันตื่น
อุ้ยเธอ เกล็ดเนียนมากเลยมันมีสองปลาที่เพิ่มไปนี่
ปลาข้างเขากับปลาลังใส่
ปลากระลังสายบัวโอ้โตปลากระลังสายบัวพอออกมาเลย
ไอ้บอมเนื้อจมน้ำ เนื้อจมน้ำ
100 ล้านปีที่แล้ว
ปลานี่เคยเห็นอยู่เนี่ยเคยเห็นมันกิน
มันเห็นดีดีเนาะ
โอ
นี่
้
ปลายัง
ปลาหยัง
ปลากระพงแดงหน้าตั้ง
ปลากระลังหน้างอนปลากระพงแดงหน้าตั้ง ปลากระพงแดงหน้าตั้งตัวนี้ ปลา กะลัง
หน้างอนสีไหล
หน้างอน นี่นึกว่าเป็นป่าเดียวกันเนาะป่าจุดหลายดาวนะคิดว่าดิเนี่ยว่าเมนแต่ว่าแปลกไม่เห็นอีปูเนาะ
ๆนอ โอ้โห ปูมัน
ไปบ่ได้
ว่าปะแปลกแต่ว่าไม่เห็นอีปูกุ้งล็อบตอกล็อบตื้อ
ไปแล้ว
โอ้พี่น้อง
อันซ้อนป่าเนาะ
ป่าก่อนซ้อนป่าแล้วก็มีความสุขความนะค่ะเด็กๆตื้นตาตื้นใจกันก็ชอบกันหมดเลยออกมาปุ๊บก็เป็นทะเลเนาะงามนี่ นี่ละมาเที่ยวทั้งทีกะเที่ยวให้
สุดๆนะ
จัดหนักจัดเต็มไปเลยพี่น้องที่ว่าพี่น้องเพิ่นแนะนำกะส่วนหลายกะมาเกือบหมดเอ้ยพ่อแม่มาเกือบหมด ได้2 ทีแล้วเด้อค่ะมื้อนี่ตั้งแต่กับสิพาพี่น้องนี่ล่ะล่องเที่ยวเล่นไปน้ำกันเนาะค่ะ ขึ้นรถแล้วบ่มันเนี่ย
ขึ้นรถละไปมองไปต่อไปพี่น้อง
สิขึ้นรถแล้วเด้อบัดเนี่ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเราเสริมกับพาพี่น้องมาสมแต่ละทีแต่ละทีไปเลยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็สิเดินทางกลับจังหวัดหนองคายของเฮาแล้วนะคะแต่ว่าขากลับกะตรงที่ว่าพี่น้องเพิ่นแนะนำกันนั่นล่ะสาวเสริมกับพยายามนะคะที่จะให้เที่ยวให้ได้หลายที่สุดเพราะว่ามาทั้งทีก็ให้มันคุ้มเนาะ
แม่นครับ
โอกาสบ่ได้มีโดนๆนะสำหรับสาวเสริมเพราะว่าเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยค่อนข้างที่จะบ่ค่อยเดินทางดูนะคะแต่ว่ามามื้อนี้ก็คุ้มละหลายหม่องละแต่ว่ายังสิไปอยู่เด้อค่ะพี่น้องสิไปแวะหม่องหันหม่องนี้หม่องได้เป็นจุดเที่ยวเล็กๆน้อยๆก็จะพาพี่น้องไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ